สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือที่เราเรียกกันว่าอาเซียน ประวัติความเป็นมานั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่ โดยเริ่มจากเป็นสมาคมอาสา ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสิบ ได้เกิดการลงนามปฏิสัญญากรุงเทพ โดยมีรัฐสมาชิกเริ่มต้น ห้า ประเทศ ก่อให้เกิดเป็นอาเซียนอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบัน หลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อาเซียนมีรัฐสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น สิบ ประเทศ และมีการลงนามกฎบัตรอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ส่วนเขตการค้าเสรีอาเซียนประกาศใช้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สัญลักษณ์อาเซียนนั้นเป็นรูปรวงข้าวสีเหลือง สิบ มัด หมายถึงการที่ประเทศในภูมิภาคนี้ทั้ง สิบ ประเทศ รวมกันเพื่อมิตรภาพและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สัญลักษณ์อาเซียนนั้นมีอยู่สี่สี สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคง สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีเหลืองคือความเจริญรุ่งเรือง และสีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า ต่อมาคือเพลงประจำอาเซียน อันได้แก่ เพลง The ASEAN Way มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย สามารถฟังได้โดยสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างเลยค่ะ ต่อมาคือคำขวัญประจำอาเซียน ได้แก่ One Vision One Identity One Community หรือภาษาไทยคือ หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งอัตลักษณ์ หนึ่งประชาคม เลขาธิการอาเซียนนั้น คนแรกคือฮาตาโน ดาโซโน จากประเทศอินโดนีเซีย คนปัจจุบันคือลิมจกโฮย จากประเทศบรูไน การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนนั้น ในครั้งแรกเกิดขึ้นณประเทศอินโดนีเซีย ในปี พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ส่วนครั้งล่าสุดนั้น ประเทศบรูไนเป็นเจ้าภาพ โดยเกิดขึ้นในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เสาหลักอาเซียนนั้นมีด้วยกันทั้งหมด สาม เสาหลัก คือ ประชาคมการเมืองความมั่นคงอาเซียน สอง ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และ สาม ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน ต่อมาเราจะมาดูสมาชิกอาเซียนกันว่ามีทั้งหมดกี่ประเทศ สำหรับอาเซียนนั้นมีสมาชิกทั้งหมด สิบ ประเทศ โดยอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด ประเทศแรกคือประเทศบรูไน การกล่าวสวัสดีเราจะพูดว่า Selamat datang บรูไนนั้นชื่อเป็นทางการคือ เนการาบรูไนดารุสซาลาม เมืองหลวงคือบันดาเสรีเบกาวัน ประชาชนเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นับถือศาสนาอิสลาม และใช้ภาษามาเลย์เป็นภาษาราชการ อาหารประจำชาติคืออัมบูยัต สกุลเงินคือดอลลาร์บรูไน ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงคือ มัสยิดทองคำ ต่อมาคือประเทศกัมพูชา ในการกล่าวสวัสดีเราพูดว่า สัวสเด ชื่อเป็นทางการของประเทศกัมพูชา คือ ราชอาณาจักรกัมพูชา มีเมืองหลวงคือกรุงพนมเปญ ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาท และใช้ภาษาเขมรเป็นภาษาราชการ อาหารประจำชาติคืออาม็อก สกุลเงินคือเรียล สถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงคือปราสาทนครวัด ต่อมาคือประเทศอินโดนีเซีย ในการกล่าวสวัสดีเราพูดว่า Selamat siang ประเทศอินโดนีเซียนั้น ชื่อเป็นทางการคือ สาธารณรัฐอินโดนีเซีย เมืองหลวงคือกรุงจาการ์ตา ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม และใช้ภาษาบาฮาซาเป็นภาษาราชการ อาหารประจำชาติคือ กาโดกาโด สกุลเงินคือรูเปียะ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงคือ บุโรพุทโธ ต่อมาคือประเทศลาว ในการกล่าวสวัสดี เราพูดว่า สบายดี ประเทศลาวนั้น ชื่อเป็นทางการคือ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หรือที่เรียกกันว่า สปป.ลาว เมืองหลวงคือนครเวียงจันทน์ ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ ใช้ภาษาลาวเป็นภาษาราชการ อาหารประจำชาติคือ สลัดหลวงพระบาง สกุลเงินคือกีบ และสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง คือพระราชวังหลวงพระบาง ประเทศมาเลเซีย ในการกล่าวสวัสดี เราพูดว่า สลามัตดาตัง ชื่อเป็นทางการของประเทศมาเลเซียคือ สหพันธรัฐมาเลเซีย เมืองหลวงคือ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม และใช้ภาษามาเลย์เป็นภาษาราชการ อาหารประจำชาติคือ นาซิเลอมัก สกุลเงินคือ ริงกิต และสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง คืออาคารหอคอยคู่เปโตรนาส ต่อมาคือประเทศฟิลิปปินส์ ในการกล่าวสวัสดี เราพูดว่า กูมุสตา ชื่อเป็นทางการของฟิลิปปินส์คือ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ เมืองหลวงคือกรุงมะนิลา ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ใช้ภาษาอังกฤษและภาษากาตาล็อกเป็นภาษาราชการ อาหารประจำชาติคือ อะโดโบ สกุลเงินคือ เปโซ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงคือ โอเชียนพาร์ค หรือสวนน้ำที่เป็นสวนสนุกนั่นเอง ประเทศสิงคโปร์ ในการกล่าวสวัสดี เราพูดว่า หนีห่าว ชื่อเป็นทางการของประเทศสิงคโปร์คือ สาธารณรัฐสิงคโปร์ ประเทศนี้ไม่มีเมืองหลวง แต่ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการ แต่มีภาษามาเลย์เป็นภาษาประจำชาติ อาหารประจำชาติคือ ลักซา สกุลเงินคือ ดอลลาร์สิงคโปร์ และสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง คือ เมอร์ไลออน หรือสิงโตทะเล ต่อมาคือประเทศไทย ในการกล่าวสวัสดี เราพูดว่า สวัสดี ชื่อเป็นทางการของประเทศไทยคือ ราชอาณาจักรไทย เมืองหลวงคือกรุงเทพมหานคร ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และใช้ภาษาไทยเป็นภาษาราชการ อาหารประจำชาติคือ ต้มยำกุ้ง สกุลเงินคือ บาท และสถานที่ที่มีชื่อเสียง คือ เกาะพีพี ประเทศเวียดนาม ในการกล่าวสวัสดี เราพูดว่า ซินจ่าว ชื่อเป็นทางการของประเทศเวียดนามคือ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เมืองหลวงคือกรุงฮานอย ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ นิกายมหายาน และใช้ภาษาเวียดนามเป็นภาษาราชการ อาหารประจำชาติคือ แหนมเนือง หรือปอเปี๊ยะเวียดนาม สกุลเงินคือ ดอง และสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง คือ อ่าวฮาลอง หรือฮาลองเบย์ ประเทศพม่า ในการกล่าวสวัสดีเราพูดว่า มิงกะลาบา ชื่อเป็นทางการของประเทศพม่าคือ สหภาพพม่า เมืองหลวงคือกรุงเนปิดอว์ ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาท ใช้ภาษาพม่าเป็นภาษาราชการ อาหารประจำชาติคือ ลาเผ็ด สกุลเงินคือ จ๊าด และสุดท้ายสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงคือ วัดพระหินขาว ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาของอาเซียน หากสนใจคลิปวิดีโอหรือเนื้อหาแบบนี้อีก สามารถค้นหาห้องเรียนครูทิพย์ได้ทั้งใน Facebook และ YouTube เลย หวังว่าจะได้เจอกันอีกในโอกาสหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ